เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
ก็ก็ผมผ่านจุดตรงนี้มาเยอะนะครับ ก็คือจะพยายามพาบุรีรัมย์บุรีรัมย์กลับมาสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุดให้ได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะมีเวลาแค่สองวันในการเล่นกับชลบุรีนะครับผมทางสโมสรก็จะให้โอกาสผมในการทำทีมเต็มที่นะครับผม ก็จะพยายามทำให้ทำให้เต็มที่นะครับ เพื่อพาบุรีรัมย์ กลับมาอยู่ในตำแหน่ง อ๋อ
มันเจ็บจุงเบย มันเจ็บจุงเบย ยีหนอ มันเจ็บจุงเบย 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 มันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย
มันเจ็บจุงเบย